สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่เมย์แล้วก็น้องปุณนะคะ แล้วก็ป๊าป๊านะคะ วันนี้เราจะมาสาธิต ปอกทุเรียนมือเปล่า ใช่ไหม
เปล่าทำไมเรามีถุงมืออยู่เปล่าทำไม
เปล่า ก็เราไม่ใช้ถุงมือไง นี่เราจะ
กลัวเจ็บ
เราจะสั่งการด้วยระบบเสียงล้วนๆเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไม่ทำอะไรเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันเลย เดี๋ยวป๊าป๊าบอกหน่อยว่าวิธีดูว่ามันสุกแล้ว แบบแกะได้แล้วนี่คือดูยังไง
ปกติจะใช้วิธีดมกลิ่นเอาแต่ว่าดมกลิ่นจะช้าไปหน่อยเพราะว่าถ้ากลิ่นมันแรงแปลว่ามันสุกเกินไปละ ปกติเราจะเคาะ ทีนี้มันจะมีเสียง ระหว่างเนื้อกับเปลือกหน่อย
ได้ไหมได้หรือยังน้องปุณ เค น้องปุณบอกว่าเคละ
น้องน้องพูดโอเคแล้วฉะนั้นแกะได้
รุย
เราแกะวิธีโบราณนะเห็นวิธีสมัยใหม่เขาไม่ได้แกะแบบนี้ นี่แหละวิธีโบราณ วิธีโบราณเขาจะเฉาะไปที่ตรง ที่เป็นเนื้อ
ตรงเนื้อเลยอ่ะแล้วถ้าสมัยใหม่อ่ะ
ทำไมเขาผ่าแกนกลางเขาแตะตรงข้างๆเพราะเวลาที่ดิสเพย์มันจะได้ไม่มีรอยแบบนี้
อ๋อ
มันเป็นรอย
โอ้
แต่เราแกะเพื่อกินเราไม่ได้โชว์ใคร
ออกมาแล้ว ไหนดูชิ
ของกิน หน้าตาดีรสชาติดี
อุ้ยกำลังดีเลย
ใช่ เพราะงั้นกินก่อนเลย เดี๋ยวค่อยแกะที่เหลือ
อ่า
น้องปุณกินไหม กินปะ
อืม
กินนะ
นิดเดียวนะ เดี๋ยวร้อนในนะ ให้ชิมนิดนึง
<laughs> ไม่กล้ากัด
<laughs> ไม่กล้ากิน
เดี๋ยวชิ เล็กๆให้ก็ได้
อันนี้น่าจะอะไรอ่ะ หมอนทองหรือว่าชะนี
ไม่รู้ ไม่คิดว่าใช่ทั้งคู่
ที่เราไม่รู้เพราะว่าเราได้ทุเรียนจาก
อุ้ย
ญาตินะคะ พอดีบ่นว่าอยากกินพอดีเขาก็เลยเอาจากสวนมาให้ ซึ่งมันเป็น
คิดว่า
ที่สวนที่ที่ไม่ได้ฉีดยา
ว่าเป็นพันธุ์พื้นบ้านอื่น แต่รสชาติใกล้ชะนีนะ แต่ว่าเนื้อมันไม่ให้ชะนี
เหมือนจะชะนีอืม
เนื้อมันไม่ใช่
เหมือนกัน กัดเข้าไปเนี่ยเหมือนจะชะนี แต่พอแบบ ความละมุนนะคะ มันเหมือนแบบหมอนทองที่มันสุก ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นอาจจะเป็นพันธุ์อื่น
ทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านมีเยอะ มีเป็นสิบสิบพันเลยไม่รู้
อืม อืม เดี๋ยวนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องปุณด้วยนะคะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายเลยเนี่ย
<laughs>